สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านครับ อยู่กับช่องเล่าเรื่องผ่านเลนนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศมาชมดนตรีในสวนกันครับ วันนี้เราอยู่กันที่สวนลุมพินีครับ วันนี้มีกิจกรรมดนตรีในสวนนะครับ วันเสาร์ที่ 17 มกราคม 2569 ครับ แต่ก่อนที่จะไปชมดนตรีในสวน เรามา ชมบรรยากาศ ที่นักท่องเที่ยวกำลัง มาถ่ายรูปกับน้องๆนักแสดงนะครับ น้องๆนักแสดงแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว ก็มา ถ่ายรูปกับนักท่องเที่ยวครับ ที่เดินผ่านไปผ่านมาอยู่ภายในสวนลุมพินีครับ เราไปชมภาพบรรยากาศกันดีกว่าครับ
พอแล้วพอแล้ว
จะไลน์ไปบอกอยู่แล้ว ถือว่าโอกาสดีของนักท่องเที่ยวนะครับ ที่เดินมา เที่ยวในสวนลุม แล้วได้เจอ น้องๆที่ เย็นนี้นะครับ ดนตรีในสวนลุมพินีนะฮะ ได้ถ่ายรูปสวยๆกับนักแสดงด้วย ถ่ายรูปกันใหญ่เลยครับ ดนตรีในสวนได้รับความสนใจจากชาวต่างชาตินะครับ เป็นอย่างมากเลย พื้นที่แทบไม่พอนะฮะ นี่เป็นภาพที่น่ารักมากเลยครับทุกคน สุดยอดครับ ตอนนี้ชาวต่างชาติมารุมแล้วนะครับ นี่รอต่อแถว รอถ่ายรูปกันเลย สุดยอดครับ ตอนนี้ฝนลงเม็ดนะครับ เมื่อช่วงบ่ายฝนตกมาชุดหนึ่งตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดอีกแล้ว น้องๆต้องเข้าไปด้านในเลยนะครับ ตอนนี้นะ ฝนลงเม็ดนะครับ ชาวต่างชาติก็รีบนะ ตอนนี้เข้าร่มไปแล้วนะครับ ฝนลงเม็ดนะครับทุกคน ดนตรีในสวนวันที่ 17 นะครับ มีการแสดงโขน มีการแสดงรำกลองยาวในช่วงเวลา 17 นาฬิกานะครับ 17 นาฬิกาของวันเสาร์วันนี้นะครับ ตอนนี้เตรียมพื้นที่กันอยู่ครับ ฝนตกมาพอประมาณนะฮะ ตอนนี้เตรียมพื้นที่กันแล้ว เดี๋ยวไปชมอีกทีตอนการมีการแสดงนะครับในช่วงเวลา 17 นาฬิกานะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวหลายๆคน คนไทยคนต่างชาติก็ นำ ของมาวางนะครับ จองพื้นที่ เมื่อตอน บ่ายๆก่อนฝนจะตกนะครับ มีชาวต่างชาติมาปูเสื่อรอด้านหน้าเวทีเลยนะ น่าจะเป็นขาประจำที่มา ชมดนตรีในสวนอยู่เป็นประจำนะครับ รู้เวลาแล้วก็จองพื้นที่ ตรงนี้ครับ ทุกครั้งที่มีการแสดงดนตรีในสวน ก็จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว ชาวต่างชาตินะครับ เต็มไปหมดเลย วันนี้จะเป็นยังไง คลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะได้ชมกัน แต่ตอนนี้หลายๆคนมาจองพื้นที่แล้วละครับ เห็นเงียบๆแบบนี้ เมื่อสักครู่นี้ฝนตกนะครับ ทุกคนก็อยู่ในร่มนะ ก็ไปอยู่ในร่ม บางคนก็ ออกไปหาของกินก่อนครับ รอเวลา เหลือเวลา ประมาณชั่วโมงเศษๆครับทุกคน นี่ชาวต่างชาติที่มารอนะครับ นู่นนะครับ กำลังไป ดู สัตว์สงวนเจ้าถิ่นภายในสวนลุมพินีนะครับ เดี๋ยวพาไปชม เป็นไฮไลท์สำคัญของสวนลุมพินีเลยนะครับทุกคน มา สวนลุมพินีก็ต้อง มาดูนะฮะ เนี่ยครับ นู้นนะครับ ยืนดูกันเต็มไปหมดเลยครับ เป็นสัตว์สงวนนะครับ ถูกใจนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเลยทีเดียวครับ ตรงนู้นตัวใหญ่มาก คือไฮไลท์ จุดหนึ่งเลยนะของสวนลุมพินี นี่ครับ นั่งดูกันเพลินเลย ไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะครับ อย่างเดียวตรงนู้นนะครับ ก็มีเช่นเดียวกันครับ สุดยอดครับ มาแล้วครับ ทางซ้ายมือของผมก็นักท่องเที่ยวเดินมารอถ่ายรูปกันแล้วครับ ช่วงเย็นๆสวนลุมพินีคนเยอะมากนะครับ นี่ ถูกใจชาวต่างชาติเลยครับ ได้ชมกันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับทุกคน อยู่ ในศาลาก็มีนะครับ ตัวใหญ่มากนะ ตัวเงินตัวทอง เนี่ยครับเดินผ่านไปผ่านมานักท่องเที่ยวก็จะแวะมาดูครับนู่นอยู่กลางถนนแหละครับนู่นเลย
Mais on fait le tour.
สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ